ชามแรกของนายช่าง
สายแล้วเนี่ยวันนี้
ฮะ
สาย
อะไรนะ
เกือบแปดโมง
หรือว่าเข้าไปทักทาย
ไม่สายไม่สายนาฬิกามันเดินไว
ดีเจเชลไข่เค็มนะครับ ทักทายกันครับพี่น้องครับ
ใครบอกว่าสาย
สวัสดีครับผม
สามสามสิบยังแจ๋วครับนายช่าง
ได้ ลงบัญชีไหม
ได้ครับผม แหมระดับ นี้แล้ว
ระดับนี้แล้วฝากเปลี่ยนไม่ใช้แล้วเนี่ย
เออ
ยังไม่ทันจะกลางเดือนเลย
ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับสายตามจังหวะไว้ครับ
เอา ลงน้ำเลย
ช่วงนี้วัยรุ่นสะบัดไว้นะครับ เดี๋ยวยังไงผู้สูงวัยรอก่อนฮะ
ใส่ถุงเลยเหรอ
ครับผม อุ้ยกระเด็นใส่คุณลูกค้า
ไม่เป็นไรยังไม่อาบน้ำ
มาลาไหม <laughs> มาลาไหม
ฮะ
เข้ามาลาไหม
ชอบเหรอ
ชอบนะอ่าครับผม
เยอะ
อุ้ย
โชว์เอวหน่อยโชว์เอวหน่อย โชว์แต่เอวอย่างเดียวนะครับมีพุงไม่ต้องนะฮะ
ได้เหรอ
วันนี้สวัสดีผู้หญิงหน้าตาดีทุกคนครับ ผู้หญิงหน้าตาดีหาไม่ยากครับวันนี้ครับ เพราะว่าผู้หญิงหน้าตาดีจะมีพุงทุกคนนะฮะ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอ้วนนะครับ แต่ภาษาราชการเขาเรียกว่าอวบหน้าฟัดฮะ
มีกี่คนนะลูก ลูกลูกลูกชายนะ
สามคนแล้ว
สามอืม
เอาของใครไง
โยกย้ายอย่างเดียวโยกย้ายอย่างเดียว
เอาไปไว้พี่เอาไว้พี่ น้อง ไปไว้พี่ ไม่เอา
ขอบคุณครับผม
เอาไปไว้พี่ ของใครอะลุง
วันนี้แต่เช้า ไม่เช้าแล้วครับผม แปดโมงแล้ว ไม่ได้ตื่นสายนะครับนาฬิกามันเดินเร็ว <laughs> ลูกค้ายิ้มให้ มันอย่างเดียวครับพี่น้อง วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์ใส่เสื้อสีแดงเฮ้ยสีเหลือง
ชั่วโมงนี้อายุไม่สำคัญนะครับความมันอยู่ที่ใจครับพี่น้องครับ
<laughs> สวัสดีครับอาจารย์ อะไรดีอะไรดี
ไม่เข้าท่าเว้ย
อ่ะ
อายุไม่ใช่ปัญหาครับมันอยู่ที่ลีลาและก็ความมั่นใจฮะชั่วโมงนี้
อ่ามาแล้วครับผมลูกค้าเริ่มจะทยอยมาเรื่อยๆแล้วครับ
เจริญพรไปแค่กิจการนะ
ลุกน้ำลุกน้ำอย่างเดียว
ครับแล้วรอครับผม ครับ ลูกค้าบอกให้รอแป๊บ อีกยี่สิบชามตามมา รอสักครู่ อืมเหนื่อยแน่งานนี้
ให้รอให้รอแป๊บไม่รอเดี๋ยว
มิวสิกมา อ้าวไม่มามันไปไหนแล้วมันสงสัยจะเหนื่อย อ่ามาแล้ว คนอกหัก อยู่ทางนู้นครับผมอืม งนมาก ไปกันต่อไปกันต่อ ไม่รักไม่ว่าขอสักท่าสองท่าก็พอ ท่าเต้นท่าเต้น มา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 